สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องนิตาฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้มาหาแนวทะเลกินนะคะ โอ้ยน้ำลายไหลอะ เบิ่งค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา มื้อนี้เป็นอ่ามื้อเทศกาลอ่าคริสต์มาสเนาะค่ะที่เขาจะกินอ่าอ่าหมูกัน หมูอบกันนะคะ มันเลี่ยนค่ะ กินหลายก็ได้เนาะมันเลี่ยน นี่จ้ะเฮาก็เลยต้องมาพึ่งอาหารไทยจักหน่อย นี่ค่ะซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ กุ้งค่ะ กุ้ง และกับปลาหมึก อันนี้บ่ฮู้ว่าเสิร์ฟปลาหมึกอิหยังบ่ฮู้คือกันนะคะ มา มากิน มากินซีฟู้ดกันเลย เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน เออเราเอาอันข้างในออกก่อนเนาะค่ะโอ้ยน้ำลายไหล เบิ่งพุ่นอืม อืม อืมครับ อืม อืม พริกเผ็ดแห้งอืมอือฮึโอ้ยแซ่บแซ่บแฮงอืมแกมผักจักหน่อยก่อน อือหือเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บอืมกุ้งกุ้งอืมกุ้งหางหายกุ้งตัวใหญ่ๆอืมยังมันก็หัวมันอยู่อันนี้เอาไปลวกน้ำ ลวกน้ำข้าวหนึ่งนะคะ ลวกน้ำร้อน ลวกน้ำมาสั่นบ่าแกะกุ้งก่อนบัดทีนี้โอ้ยอืมเนื้อแน่นๆเลย เนื้อแน่นๆเราลวกน้ำร้อนคราวเดียวแล้วเราก็ไปแช่กับน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะเนี่ย อืม เดี๋ยว มือก็เป็นแผลเนาะค่ะ แสบ แสบมือจักหน่อยพุ่นนะอุ้ยเบิ่ง ดิ้นดิ้น เด้งเด้ง อืม นี่เลย กินมือจวงสิล่ะอืม อืม อืมหวานค่ะ อืมกระเทียม อืม ครับ อืมเผ็ด น้ำจิ้มแซ่บคัก อืมเผ็ด โอ้ยแซ่บคัก โอ้ยพุ่นน่ะ ตัวยังใหญ่ค่ะ อืม โอ้เผ็ด แกะเปลือกออกก่อน สิยำทั้งเปลือกหรือบ่ฮึ <laughs> บ่นะคะดอก อื้อโอ้ยกระเด็นกระโดนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้า อืม อืม อืมกระเทียม อืม ครับ ด้วย น้ำหมูกัน อืมอืม อืมครับค่ะ เผ็ดค่ะ แซ่บ อืม บ่ไหวแล้วค่ะเผ็ด มาเด้อค่ะ นะแซ่บๆค่ะ